ทำกับข้าวดีกว่า อืม บวบ ได้มาแล้ว
เขาขี่รถจักรยานยนต์มาเหมือนกันนะคะ
อืมบวบผัดไข่นะครับวันนี้
Honda Wave ค่ะ
อาหารเช้า
สีสีเหมือนกันนะ เอามาเทิร์น เอาคันเก่ามาวางแล้วเอาคันใหม่ไป ก็เสพไปสองเม็ดค่ะ เสพไปตั้งแต่เช้าแล้ว และตำรวจก็จับตัวไปตรวจเอาเป็นสีม่วงนะคะ
บวบผัดไข่
เสื้อฟ้าคนนี้กำลังถวายอาหารให้ ซึ่งคลิปนี้ก็ระบุแคปชั่นว่า นิมนต์พระจันธรรมารามในอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์บอกว่าอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะคะ มีการชี้แจงถึง ทราบว่าโยมสามีอาการทรุดหนักพอดีก็ต้องรีบไปโรงพยาบาลลาเพลแล้วไงคะ และร้านที่ให้ไปนั่งนะคือที่นั่งไม่พอ จะนั่งฉันในรถตู้ก็ไม่สะดวก ก็เลยลงมาฉันเพลริมถนนใต้ต้นมะเฟือง ทีนี้ญาติโยมมาเห็นเข้าก็เข้าใจผิดแล้วก็ถ่ายคลิปไปลง
นี่ ปลาทอด ที่ติดขายเมื่อวานเลยนะครับ ปลาชนิดนี้จะเป็นปลาที่มีกล้างเยอะ เพราะฉะนั้นเราต้อง บั้งทีๆนะฮะ แล้วก็ทอดไฟอ่อนนานๆนะฮะ
กิจกรรม Thailand Cancer Rocket Competition สองพันยี่สิบสาม
เช้าอีกวันครับ จู
หลังเกิดเหตุนะคะตำรวจสภ.พุนพินค่ะคุณผู้ชมระดมกำลังปิดล้อมป่าละเมาะในพื้นที่ใกล้เคียงจนกระทั่งนี้ไปพบเลยนะคะนายเบียร์คนก่อเหตุเนี่ยไปซ่อนตัวอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไปสักประมาณสามร้อยเมตรใช้อาวุธมีดที่พกมาด้วยจ้วงแทงนายจ้างไปหนึ่งครั้งเท่านั้น ไม่คิดว่าเขา
หาอะไรกินกันวันนี้ เช้า รู้ว่าจะทำอะไรกันดี ทำอะไรกินดีวันนี้ <coughs> โอ้โหเมื่อคืนฝนตกนะ
พวกเขาได้บริจาคเงินสร้างวิหาร จึงเชื่อกันว่าบุญใหญ่ครั้งขนาดนี้เนี่ยครั้งใหญ่ขนาดนี้ จะ เออเลขอายุเลขรถบรรทุกศพด้วยอ่ะ พี่ปุ้ยจำได้หมดเลยผมเชื่ออย่างนั้น ใจนะครับก็นะฮะเอาโหลกระดิ่งเงินกระดิ่งทองมาอีกแล้วแต่แต่ครั้งนี้แม่หนักใจ ทำไม แม่หนักใจแล้วก็บอกให้คุณผู้ชมเฮ้ยนี่พี่ไม่ได้ดูบทเลยนะ
จริง นี่ไง
เออผมได้ยินแบบนั้น
คนที่พาไปกราบหน้าศาลพ่อปู่สุโธแม่ย่าศรีปทุมมาเนี่ยเขาบอกว่า
ลาบหมูนะแต่สูตรของผม Big Jones ย่อมไม่เหมือนใครอยู่แล้ว
ไปหูซ้าย
นะครับ
หูขวา
คือผมจะปรุงข้างนอกก่อน
ตัวเลขทั้งสองข้างเออเขาแปลกใจเลยไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนก็เลยเชื่อว่าเจ้าแมวตัวนี้ให้โชคแน่นอนทั้งหูซ้ายหูขวาเลยครับ
แรกๆต้อง ข้าวคั่วนะฮะ
จากแมวไปดูรถพ่วงบ้าง
ตำเองวันก่อนนะฮะ
รถพ่วงคันนี้เจ้าของงงเลยได้ยินเสียงแมวร้องอยู่ในรถพอไปดูไปตรวจสอบดูแมวมันออกลูกใต้รถพ่วงครับ
สดๆใหม่ๆ ใส่ข้าวคั่วลงไป
ตอนแรกก็คิดว่ามีแค่ตัวเดียวดูไปดูมาเอาสามตัวส่งเสียงร้องดังระงมมีทั้งแมวสีดำสีครีมแล้วก็สีดำจุดขาวด้วยครับอยู่ใต้รถพ่วงคันนี้นะฮะ
พริกนะฮะ นี่ พริก
พอคลิปนี้มันเผยแพร่ไปคนก็มาคอมเมนต์กันเพียบเลยส่วนใหญ่บอกน้องเป็นแมวนำโชคเลี้ยงให้ดีๆเลยนะบางรายก็อยากจะรู้ข้อมูลสำคัญคือทะเบียนรถครับ ได้คำตอบว่า แปดสิบห้าขีดหนึ่งสามแปดเก้านะครับทะเบียนรถพ่วงคันนี้นะ
น้ำปลา
ค่ะ
ไปดูเต่ากันบ้างครับคุณผู้ชมครับเต่านำโชคไปดูตัวแรกก่อนตัวแรกเป็นเต่าที่ชาวบ้านนะครับ เขา ซึ่งเป็นพนักงานร้านอาหารทะเลครับ
เกลือนะฮะเกลือนิดหน่อยเกลือนิดหน่อยอืม
ในพื้นที่บ้านบางชัยนะครับอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีนะครับไปเอาขึ้นมาจากป่าหญ้าเดี๋ยวจะหาที่อยู่ใหม่ให้มันนี่ฮะ
เดี๋ยวต้องใส่อย่างนี้นะ เกลือนิดหน่อยแล้วก็
ไม่ได้หรอกจับมาเต่าก็สงสัยทำไมต้องหงายท้องชัดทุกทีเลยนะครับเอาแป้งฝุ่นโรยซะโรยโรยเขาบอกแม่
ชูรสนะครับแป้งนัวแป้งนัว
เลขเลยนะ จะเอาไปเสี่ยงตามความเชื่อคุณผู้ชมพอจะมองเห็นเป็นเลขอะไรไหม
แป้งนัวใส่ลงไปนิดนึง
สังเกตว่าเต่ามันน้ำตาไหลอ่ะคิดว่าสงสัยเต่ามันดีใจที่มีคนมาช่วยนะจะเอาเต่าไปเลี้ยงชั่วคราวก่อนในถังพลาสติกแล้วก็เอาผักบุ้งมาให้มันกินด้วย
แล้วก็ คลุกให้เข้ากันนะครับ
เนี่ยครับเอาผักบุ้งมาให้มันกินแล้วก็เดี๋ยวจะหาที่อยู่ใหม่ให้มันนะครับแล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเต่านำโชคแน่นอนนะครับ
อันนี้เต่าเผือกแล้วนะมันขาว
ไม่ฮะทาแป้งครับพี่ดอม
ค่ะ
ส่วนเต่าอีกตัวเป็นเต่าหับครับ นายธีรพันธ์โฉมศรีชาวบ้านที่อำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีนะครับไปเจอมันคลานต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมอยู่นะฮะนี่เห็นไหมพอเจอเต่าเฮ้ย สลักชื่อด้วยโอ้โหเห็นป่ะ
กากีเหรอ
นี่ลาบหมูนะครับ
เต่า เออเนี่ยฮะคือวัดนี้มีจริงห่างจากตรงนี้ประมาณเจ็ดกิโลเมตร
ใส่นี้เข้าไปด้วยหอม หอมรวมสามหอมที่เรา
วัดโดยเชื่อว่าโอ้โหนี่มาให้โชค
ซอยไว้เมื่อกี้นะครับ
พอเข้าไปถึงนะท่านเจ้าอาวาสบอกว่า
อืมเราคลุกเลยให้เข้ากัน
เต่าตัวนี้มันหายออกไปจากวัดนานแล้วนะหลายเดือนแล้วนะแล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วที่มันออกไปเที่ยวสองครั้งก่อนหน้านี้เนี่ยมันคลานเข้ามาอยู่บ้านชาวบ้านแล้วก็แหมนี่ฮะหลวงพ่อบอกแบบนี้ที่ตอนไปเข้าบ้านชาวบ้านนะนะ
คะ
ชาวบ้านเขาถูกรางวัลนะ
เฮ้ย
เออ พ่อยืนยันเองเลย
ก็
เออหลวงพ่อไม่พูดภาษานะต้องตามแล้วแหละ
สูตรผมอีกอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนชาวบ้านอีกทีนึงครับ
ช่วงหน้าคุณผู้ชมพาไปเอาใจช่วยคุณลุงสามล้อหน่อยนะคะแกคิดสั้นจะฆ่าตัวตาย พี่ไรเดอร์พลเมืองดีค่ะมาเจอแบบนี้ต้องช่วยค่ะช่วยได้สำเร็จหรือเปล่าช่วงหน้าให้ตามเต็มๆนะคะ
แน่นอนครับผมไม่ได้กินดิบนะ จะทำสุกนะฮะ แต่ว่าวิธีของผมก็คือ นี่ ผมจะใช้ ลาบเนี่ยที่ทำกันแบบ ยังไม่สุกนะฮะเอามา ผัดกับ มาผัดน้ำมันนิดนึง
โลซานทูโทน อร่อย สองรสต่างอย่างลงตัว
น้ำมันนิดเดียวนะครับไม่ต้องใส่เยอะ คือเราจะผัดให้มันมีกลิ่นหอม พอสุกนะครับ นี่แล้วเราก็จะได้ลาบหมูที่ มีกลิ่นหอม นะครับถ้าผัดกับน้ำเปล่านี่มันจะไม่หอมถ้าผัดกับน้ำมัน นี่ พอโดนน้ำมันกลิ่นหอมก็โชยออกมาทันทีเลยนะครับ ผักไปกินกับลาบนะครับ ยอดมะกอกนะฮะยอดอ่อนของต้นมะกอก นี่ยอดสะเดานะครับ ปกติเขากินดอกนะฮะ แต่ฤดูกาลนี้ดอกไม่มี ใช้ใบแทนก็ได้ ขมเหมือนกัน นี่ตัวนี้ตัวนี้ก็กินได้ แต่ว่า ดูเหมือน แมลงจะแย่งเรากินไปเยอะเหมือนกัน <laughs> ตูมแขกนะเขาเรียก อะไรสักอย่างหนึ่งแหละ ตูมแขก ก็กินได้เหมือนกัน ผัก สลัด แก้มกับ นี่
เตือนเรื่องนิสัยส่วนตัวและ
นี่
อ้างว่าเคยถูก
ชะพลูสักหน่อยครับชะพลูใบชะพลู
เขาอ้างค่ะ
หรือผักอีเลิศ
ลงลงมือยิง
นั่นเองอ่าตรงนี้มีเยอะ
มือไหว้ผู้ตายแล้วเฮ้ย
ชะพลู หลังจากที่ทำอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ผมก็จะ เทให้หมากินครับ เนี่ย กินใหญ่เลย อร่อยไหมทุกคน